สวัสดีค่ะ วันนี้มื้อนี้พี่ยุเด้อค่ะ คลิปนี้พี่ยุมาถ่ายเป็นทางยูทูบแล้วกันเนาะจ้าเนาะ เป็นทางวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆทางยูทูบ ชาวยูทูบเนาะค่ะ สำหรับคนที่ติดตามพี่ยุ มื้อนี้พี่ยุกะได้มาเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ เห็นบ่ เดี๋ยวพี่ยุพามาเก็บสตรอเบอรี่ มื้อนี้เป็นวันเสาร์ เป็นวันเสาร์เนาะจ้าเนาะ วันหยุดวันเสาร์ มื้อนี้พี่ยุบ่ได้ไปทำงานค่ะ พี่ยุมาเก็บสตรอเบอรี่เนาะจ้าเนาะ เบิ่ง ฝนมันตกใส่หลาย หมากมันก็เน่าค่ะ สตรอเบอรี่หมากก็เน่า หมากเน่า มันบ่ทันได้สุกดีค่ะ นี่ มาเก็บสตรอเบอรี่กัน มาเบิ่งว่ามันสุกหลายบ่จ้า พุ้นล่ะ มีแต่หมากใหญ่ๆ เห็นบ่จ้า สตรอเบอรี่ มันก็มีเน่าแน่ เน่าแน่บ่ดีแน่ไปซะละเนาะจ้าเนาะ สตรอเบอรี่ว่าน่ะ พี่ยุปลูกแบบธรรมชาติเนาะจ้า บ่ได้ฉีดยา บ่ได้เร่งยาอีหยัง นี่ค่ะ มาเก็บสตรอเบอรี่กัน พี่ๆเพื่อนๆอยู่ทางยูทูบเนาะค่ะเนาะ ติดตามน้องยุเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ <laughs> ติดตามทั้งออนสดก็หลายแล้ว หลายคลิป ทั้งคลิปออนสดทางเฟซบุ๊กเนาะจ้าเนาะ ก็ถือโอกาสได้มีทางยูทูบกันมั่งเนาะจ้าเนาะ ทางยูทูบก็มีพี่ๆที่ยังบ่ทันได้ฮู้จักเนาะค่ะ <coughs> นี่จ้า เวลามันสุกมันก็สิแซ่บหอมจ้า เบิ่ง คันบ่เก็บ บ่มาเก็บ มันฝนตกใส่แหม เดี๋ยวมันสิเน่าเนาะ อย่ามันเน่าแหมค่ะ อย่ามันเน่า บ่แม่นหยังดอก เบิ่ง จังซี่แหล้วจ้านี่ เห็นบ่ ถ้า นี่จ้า อันนี้ยังบ่ทันได้สุกดีปานใด มันสุกได้ครึ่งซีก ต้นหนึ่งกะดกอยู่เด้ค่ะ ต้นหนึ่งกะดกอยู่ รู้สึกว่าทางนี้มันสิ ใบมันสิหลายหลาย ใบมันหลายแหมจ้า ใบหลาย มาเก็บสตรอเบอรี่กัน คลิปทักทายพี่น้องทางยูทูบเนาะจ้าเนาะ เบิ่ง พุ้นล่ะ ถ้าบ่มาเก็บเดี๋ยวมันเน่าค่ะ ช่วงนี้ฝนตกไหม ช่วงนี้ทางฟินแลนด์ฝนตกดีดีมากไหม สตรอเบอรี่กะเน่า มื้อเช้านี่กะไปเบิ่งบลูเบอร์รี่เนาะจ้าเนาะ บลูเบอร์รี่อยู่ในป่า บลูเบอร์รี่ก็บ่ทันได้สุกดอกค่ะ พี่น้องทาง YouTube เอ่ย <laughs> พี่ๆเพื่อนๆทาง YouTube ที่ติดตามเนาะค่ะเนาะ น้องยูมื้อนี้มาเก็บคลิปให้ดู คลิปสตรอเบอรี่ค่ะ เก็บคลิปสตรอเบอรี่ เช้าวันเสาร์ วันเสาร์เนาะค่ะ บ่แม่นเสาร์ดอก สิแลงแล้ว สิค่ำของฟินแลนด์แล้วค่ะ อยู่ประเทศฟินแลนด์เนาะจ้ะเนาะ เก็บคลิปสตรอเบอรี่ทางฟินแลนด์กันเนาะจ้ะ บ่ทันได้สุกนี่เห็นบ่ มันบ่ทันได้สุกจ้ะ เบิ่ง ดกเนาะค่ะเนาะ ดกมาก นี่เป็นน้องยูเก็บได้แล้ว มันก็มีซ้อนนะคะเนาะ ซ้อนเฮาตาบ่เห็นก็บ่ เก็บบ่เบิดซั่นเด้จ้ะ พู้นล่ะ ขามาฝั่งนี้ ขามาฝั่งนี้ นี่ ฝั่งนี้กะมีคือกันจ้า เบิ่ง เห็นบ่ อันนี้บ่ทันได้สุกดี เห็นบ่คะ มันบ่ทันได้สุกดี ซีกหนึ่ง ซีกนี่บ่ทันได้สุกดีจ้า ซีกนี่สุกละ มันบ่ทันได้แซ่บจ้าค่ะ มันบ่สุกดี เห็นบ่ค่ะ มันหน่วยมันเน่าแหม ฝนตกใส่ดูหลายหน่วยมันเน่าตัวจ้า นี่ หน่วยมันเน่า พู้นล่ะจ้า พู้นล่ะ ตาสะอ่อนเนาะ ตาสะอ่อน เวลายามมันสุกค่ะ มันก็สิสุก ทยอยสุกไปจั่งซี้ล่ะจ้า เบิ่ง ทยอยสุกไปจั่งซี้ล่ะ สุกบ่พร้อมกันค่ะ สุกบ่พร้อมกัน แต่มันก็สิทยอย ทยอยสุกไปเนาะจ้าเนาะ ทยอยสุกไป เบิ่งค่ะ เวลาสิปลูกใหม่ เวลาสิปลูกใหม่น่ะค่ะ บ่ต้องไปซื้อพันธุ์อีก ก็สิเอาที่มันเป็นแตกกิ่งแตกยอดออกมาจั่งซี้ล่ะจ้า เอาไปปลูก <sighs> นี่ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะเนาะ ทุกคน ทางวิดีโอ ทาง YouTube เนาะค่ะเนาะ น้องยุลงหลายหลายคลิป ลงหลายคลิปจังหยังนี่ตัว แต่ละมื้อก็บ่ฮู้ว่าจักสิเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะ หน้าฮ้อนนี่ มีแต่แนวไปตัว <laughs> มีแต่แนวเฮ็ด <laughs> เบิ่งค่ะ มันกำลังเป็นดอก ดอกก็มีค่ะ นี่ดอกสตรอเบอรี่เด้อจ้านี่ สำหรับคนที่บ่เคยเห็นดอกสตรอเบอรี่ ดกค่ะ สตรอเบอรี่น้องยูดกดกตัว พุ้นล่ะ เบิ่งแต่ละพุ่มแต่ละพวงมันดกอีหลีได้พุ้นล่ะ จ้ะ ดกอีหลี ดกขนาด ปีนี้ปลูก แปลงนี่ปลูกตั้งแต่น้องยุมาพุ้นล่ะค่ะ ปลูกตั้งแต่น้องยุมาพุ้นล่ะจ้านี่ แปลงนี่ เบิ่งมันก็เน่าสิแล้วนี่แหม เนี่ย เห็นบ่จ้า ฝนมันตกใส่ดีหลาย มันเน่า ถ้าบ่มาเก็บเดี๋ยวมันก็สิเน่าไป เน่าถิ่มไปเนาะจ้าเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องมาเก็บให้มันทัน เอาให้มันทันเนาะ ปลูกบ่หลายดอกค่ะ พออยู่พอกิน บ่ปลูกหลายเด้ ปลูกพออยู่พอกินจ้า เบิ่ง หน่วยนี่ตาสะออนเนาะ เบิ่งแหน่ พุ้นล่ะ พุ้นล่ะจ้า เบิ่ง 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 ตาสะออนเนาะ ตาสะออนอีหลีเด้วะ ตาสะออน เวลามันสุกหลายๆนั่นแหมจ้า เวลามันสุกหลายๆ มันเคิบ มันโคบแหม มันโคบนั่นแหมจ้า เบิ่ง หน่วยนี่บ่ทันได้พอเก็บเด้นี่ค่ะ บ่ทันได้พอเก็บเด้ บ่ทันได้พอเก็บ เพราะว่ามันยังครึ่งสุกครึ่งสุกครึ่งเหิมอยู่นั่นนะจ้า นี่ ครึ่งสุกครึ่งเหิมจ้า เห็นบ่ อาจสิเอาไว้จัก 2 มื้อ 3 มื้อจึงค่อยมาเก็บเทื่อหนึ่งจั่งซี้นะจ้า ถ้ามันแดดดีมันสิสุกหลายค่ะ ช่วงนี้มันแดดบ่ดีแหม ฝนตกใส่ มันบ่ค่อยมีแดดค่ะ ช่วงนี้ฟินแลนด์ แดดมันหน่อย หมากไม้มันก็สุกช้าจั่งซี้แหล้วจ้า เบิ่ง นี่ เห็นบ่ค่ะ นี่ก็อย่า เมืองไทยค่ะ แม่นเมืองไทยเฮาเก็บแล้วเด้นี่ค่ะ ส่ำนี่ คันเมืองไทยเฮาเก็บแล้วค่ะ ส่ำนี้ แต่ว่าอยู่ทางบ้านพี่ยุเนาะค่ะ อยู่ทางฟินแลนด์เนาะจ้ะ มันบ่ทันได้สุกดี ต้องให้มันสุกลักษณะจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ สุกลักษณะจั่งซี้ มันค่อยสิสุกแซ่บเนาะจ้ะ เบิ่งแต่ขวนมันแตก ขวนมันแตกค่ะ ขวนหมากสตรอเบอรี่จั่งซี้ล่ะค่ะ มันค่อยสิแซ่บ มันค่อยสิหอมหวานเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเก็บแบบว่า เก็บแบบดิบๆ เหิมๆ มันก็บ่แซ่บเนาะจ้ะเนาะ นี่ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้โอเคนะ เก็บ จั่งซี้ล่ะจ้านี่ พวงหนึ่งมันก็สิมีอยู่ หมากบ่ดี หมากไอ้ นี่ค่ะ ดกดก ดกอยู่ค่ะ บ่อยากให้ฝนตกมาใส่มันดอก อยากให้มันมีแดดจ้า นี่ อยากให้มันมีแดด มีแดดมาใส่ มันค่อยสิสุกดีเนาะจ้าเนาะ คันบ่มีแดดมันก็เน่าจั่งซี้แหล้วจ้า เบิ่ง มันเน่า นี่ เห็นบ่ค่ะ ลูกเน่า ลูกเน่าก็เก็บถิ่ม เดี๋ยวมันสิเน่าไปนำกันเนาะจ้าเนาะ ปลาตัวเดียวเน่าเบิดของเนาะจ้าเนาะ เออ โอ้ย พี่ยุไปฝึกงานนำผู้เฒ่าตั๊ว เบิ่งจังซี่แล้วค่ะ นี่เห็นบ่ จังเสียจ้า เน่า เสียดาย บ่อยากให้มันเน่า บ่อยากให้ฝนตกลงมาใส่หลายปานใด พุ้นล่ะค่ะ อีกประมาณ 3-4 มื้อก็สิมาเก็บอีก เนาะจ้า เบิ่ง พุ้นล่ะ เห็นบ่ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคน สะออนหมากไม้ยามฤดูร้อนเนาะจ้าเนาะ ฤดูร้อนของฟินแลนด์ เพราะว่าหมากไม้ฤดูร้อนบ้านเขามันหลายเนาะจ้าเนาะ มันอยู่เมืองไทยล่ะ คือเมืองไทยบ้านเฮานั่นล่ะจ้า เบิ่ง พุ้นล่ะ ดกเนาะค่ะเนาะ ดกอีหลี มันก็มีหมากสวยหมากบ่สวย ปนกันไป แมงก็มากินเด้อค่ะ นี่ต้องเก็บถิ่มเด้ แมง แมงแหมจ้า แมง บ่ได้ฉีดยาเด้อค่ะ สตรอเบอรี่ของพี่ยุบ่ได้ฉีดยาเด้ จังซี่ก็พอเก็บได้ แต่ว่าหังเก็บบ่ทันได้ได้ดอกจ้า เพราะว่ามันก้นมันบ่ทันได้สุกนี่ เห็นบ่ เดี๋ยวเก็บไปก็ มันบ่หวานเนาะค่ะเนาะ บ่รีบเร่งปานใด นี่ มันก็ส่ำนี้ล่ะจ้านี่ สตรอเบอรี่ของพี่ยุ ที่ไปเก็บนะคะ ที่เก็บ <laughs> มันสุกยังบ่พร้อมกันเนาะค่ะเนาะ มันอากาศมันบ่แดดเนาะค่ะ มันบ่แดด มันบ่แดด ถ้ามันแดดมันสิสุกหลายกว่านี้อยู่ค่ะ สำหรับคลิปพี่ยุเก็บมื้อนี้ เก็บสตรอเบอรี่ คลิปมื้อนี้คลิปเก็บสตรอเบอรี่เนาะจ้าเนาะ ทักทายเพื่อนๆ พี่น้องทางเฟซบุ๊กแล้วก็ทางยูทูบเนาะจ้าเนาะ เพื่อนๆ ที่ติดตามพี่ยุทุกคน ก็ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ที่รักและคิดฮอดคิดถึง ที่กดไลค์กดติดตามให้พี่ยุเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณเด้อค่ะ ที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามน้องยุเนาะค่ะ เบิ่งสตรอเบอรี่น้องยุกะ อีกได้เก็บอีกหลายเดือนอยู่ค่ะ อีก 2 เดือนพุ้นละ ได้เก็บประมาณ 2 เดือนพุ้นละจ้า สตรอเบอรี่ สวนสตรอเบอรี่จ้า สะออนหมากมันตะเปาะตะแปะดีๆ เนาะจ้า เบิ่ง ตะเปาะตะแปะดีๆ คันบ่มาเก็บมันก็สิเน่าซั่นเด้นี่ มันก็สิเน่าถิ่มจ้า มันสิเน่าถิ่ม เบิ่ง ขอบคุณทุกคนนะคะเนาะ ขอบคุณทุกคน พี่ยุกลับกล้องบ่ได้ กลับกล้องบ่ได้แหมค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่ติดตามน้องยุเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทางเฟซบุ๊ก ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเนาะจ้าเนาะ ทางเฟซบุ๊ก บ่ว่าสิเป็นทางยูทูบเนาะจ้าเนาะ กดไลค์ กดติดตามเนาะค่ะ กะส่ำนี้แหละเนาะจ้าเนาะ ไปละ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ